รถกำลังเข้าไปเก็บอยู่เหรอ
ใช่ครับ เป็นเครื่องจักรช่วยในการทำงานที่ท่านนายกบอก
อ๋อให้เดี๋ยวผมเข้าไป
ที่
ไทยรัฐไปเก็บภาพอยู่
ทุกวันก่อนหน้าที่จะมีปัญหาก็คือเข้าไปสัปดาห์ละสามวัน คอนโดที่ว่าทิ้งขยะเยอะแยะแล้วชาวบ้านร้องเรียนเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยเขาบอกว่าเทศบาลไม่ได้เข้าไปเก็บขยะเนี่ยความเป็นมามันเป็นยังไงครับ
คืออย่างนี้นะครับ เทศบาลเนี่ยช่วงนี้นะครับ บุคลากรเนี่ยไม่มี เพราะค่าตอบแทนเนี่ยมันถูก แค่ เก้าพัน บาทบวกค่าชีพ หนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่น แต่เทศบาลเนี่ยไม่ได้ยิ่งนอนใจ ก็จัด ทำประกาศจัดซื้อจัดจ้างภาคเอกชนที่จะมาเก็บขยะให้ ก็ปรากฏว่าได้ยื่นซองเสนอราคา เราได้ประกาศให้เก็บขยะตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ ปรากฏว่ามีบริษัทมายื่น บริษัทเดียว แล้วก็ไม่สามารถเก็บในเดือนมิถุนาได้ จะขอไปเก็บเดือนกรกฎาคม ไม่ตรงกันตามที่เราประกาศ เราจึงต้องยกเลิกไปในส่วนนี้ ก็คงจะต้องดำเนินการใหม่ในส่วนนี้ แต่จุดตรงนี้หลังจากนี้แล้ว เทศบาลก็ได้ระดมพระสรรพกำลังเนื่องจากว่า บุคลากรเราไม่มี ตอนนี้ก็ไปยืมใช้เครื่องจักรที่จะไปเก็บไปคีบเก็บมา แต่วันนี้ภายในวันนี้ก็จะเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องยอมรับต้องขออภัยด้วย ผมเข้าใจเรื่องปัญหาขยะ ทางเทศบาลเนี่ยก็ทำหนังสือไปถึง กรม เพื่อจะขอปรับปรุงค่าตอบแทนแก่พนักงาน จากเงินเดือน เก้าพัน บาทเป็น กับค่า ครองชีพ หนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่น เนี่ย จะให้ปรับเป็นสัก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทหรือ สามพัน บาท เทศบาลก็พร้อมที่จะจ่ายให้กับพนักงานเทศบาล ในส่วนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหา ของการจ้างบุคลากร เพราะว่าค่าค่าตอบแทนเนี่ยค่อนข้างจะต่ำ เดี๋ยวนี้เขาเป็นไรเดอร์ไปขับรถส่งสินค้านะครับ เงินเดือนวันนึงก็ได้แล้ว เจ็ดแปดร้อยนะครับ มาทำกับเทศบาลเนี่ยตกวันละสามร้อยบาทสี่ร้อยบาท นะครับ เดือนละหมื่นบาทเนี่ยมันไม่เพียงพอแก่ค่าใช้จ่ายประจำวัน เวลาเราเปิดรับสมัครเนี่ยนะครับ เปิดรับสี่สิบคนห้าสิบคน ก็มาสมัครสักสิบคน ทำได้ไม่ถึงเดือนบางทีสิบห้าวันยี่สิบวันก็ออกแล้ว บางคนเดือนนึงก็ออกแล้ว ในส่วนนี้ผมก็เลยทำหนังสือไปถึง เรือนจำกลางบางขวาง ว่า นักโทษผู้ต้องขังที่พ้นจากโทษมาเนี่ยนะครับ เราพร้อมที่รับเป็นลูกจ้าง ของพนักงานสาธารณสุข ปรากฏว่าแจ้งไปแล้วตั้งสามเดือนก็ยังไม่เห็นมีใครมาสมัครเลย ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จะต้องมีการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ให้กับลูกจ้างชั่วคราวของเทศบาล ซึ่งจริงๆแล้ว อาชีพไม่น่าภิรมย์เนี่ยกพเคยกำหนดไว้ว่าอย่างต่ำที่ต้องได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท แต่ปรากฏว่าพนักงานเทศบาลเนี่ยได้ เก้าพัน บาทและค่าครองชีพ หนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมันไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายประจำวัน จึงทำให้ไม่มีใครมาสมัคร ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุผลอันหนึ่งเป็นข้อด้อยของการจ้างพนักงานนะครับเพราะถ้าเราปรับให้เขาเงินเดือน ผมแต่ชัดเป็นคอพเคยไปแก้ไขเป็นเป็นกทนะครับ เคยปรับปรุงเรื่องนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง โดยเขาได้ค่าครองชีพเนี่ย เก้าพัน และค่า เงินเดือน เก้าพัน ค่าครองชีพ หนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่น นะครับผมก็ไป ทำถึงกทในการปรับเงินค่าตอบแทนก็เป็นเพิ่มได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็คนติดรถขยะนะครับก็เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คนลอกท่อเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ก็ยังไม่มีใครมาสมัคร เนื่องจากค่าตอบแทนมันต่ำมากในส่วนนี้ถ้ากรมนะครับมีการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ให้เป็นสัก หมื่นสองพัน หรือ หมื่นสี่พัน นะครับทางเทศบาลก็พร้อมที่จะจ่ายให้ส่วนนี้ เพราะว่าต้องยอมรับว่า พนักงานเทศบาลอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการเนี่ยเป็นเขตที่เขตที่มีค่าครองชีพค่อนข้างจะสูง ฉะนั้นค่าเงินเดือนค่าตอบแทนเพียง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายประจำวันของพนักงานผมก็เข้าใจในส่วนนี้ นะครับเราจึงได้จัด จ้างเอกชนซึ่งเอกชนที่เราจัดจ้างนั้นเราประกาศให้เก็บเดือน มิถุนายน ปรากฏว่าพอถึงเวลามายื่นเสนอราคาจริงจะไปขอ เก็บเดือนกรกฎาคมซึ่งไม่ตรงกับที่เราประกาศไว้ เราจึงต้องยกเลิกและจะทำเรื่องประกาศใหม่ในส่วนนี้ครับ
ท่านครับ และใน เบื้องต้นนี้เราจะปรับการเก็บขยะกับคอนโดแห่งนี้ยังไงครับ
เพราะถ้าเรามีพนักงานเพียงพอนะครับทุกอย่างเนี่ยทำได้หมด แต่เนื่องจากพนักงานเราไม่เพียงพอถ้าเราเพียงพอเราจ้างเอกชนได้ก็เราไปเก็บให้ได้หมดนะครับ อันนี้เนื่องจากไม่มีคนไปทำงานนะครับแต่ตอนนี้เราจะเอา รถคีบจะเข้าไปเก็บจัดการให้ภายในวันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ภายในห้องเก็บขยะก็จะขนออกมาก็ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยขนออกมาด้วยแล้วจะได้ทำความสะอาดเพื่อเกิดไม่ส่งกลิ่นเหม็นต่อไปครับ